มาถึงกรณีนี้กันนะครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าสังคมก็กำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากกรณีของเม พรีมายาซึ่งเป็น ซี อี โอ หรือว่าเจ้าของแบรนด์นะครับชื่อว่าพรีมายานั่นเองซึ่งก็ได้มีการเดินทางเข้ามอบตัวกับทางตำรวจไซเบอร์พร้อมกับทนายความนะครับโดยเจ้าตัวยืนยันในเบื้องต้นบอกว่าไม่มีเจตนาในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนขณะที่ความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือนุ่มนิ่มหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่านิ่มพรีมายาเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของดราม่าในครั้งนี้เพราะว่า
อืม
มีการปั่นกระแสแล้วก็คนในโลกออนไลน์ก็เข้าไปจับโป๊ะกันซึ่งก็ล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถรวบตัวเอาไว้ได้แล้วนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ล่าสุดนี้ก็นำตัวพร้อมกับพวกรวมสี่คนมาที่บชสอทหรือว่าตำรวจไซเบอร์เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากกรณีตำรวจไซเบอร์นำโดยพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒน์นครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอท หรืออีกชื่อก็คือตำรวจไซเบอร์นี่นะครับพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดยุทธการผึ้งแตกรังปิดล้อมตรวจค้น สิบเอ็ด จุดโดยจุดที่น่าสนใจก็คือการบุกไปตรวจค้นบ้าน ซี อี โอ สาวรายนี้นั่นก็คือเม พรีมายาหรือว่านางสาวพิษนรีตันติวิทย์นะครับเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อแบรนด์พรีมายา ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลได้มีการออกหมายจับกรณีแอบอ้างว่าลงทุนด้วยเงินเพียง หกพัน บาท
ค่ะ
ก็จะได้กำไร สิบห้า ล้านในเวลาเพียง สาม เดือนโอ้โห
อืม
หลายคนที่หลงเชื่อก็คือตาลุกวาวแต่อาจจะขาดการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจหรือว่าการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนี่นะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
ซึ่งต่อมาทาง ซี อี โอ สาวรายนี้ก็ได้เข้ามอบตัวพร้อมกับปฏิเสธว่าไม่ได้หลอกลวงแล้วก็ทำธุรกิจด้วยความสุจริตอันนี้เป็นคำยืนยันของตัวเธอที่ได้มีการนั่งแถลงกับทนายความนั่นเองครับ ล่าสุดมีรายงานว่าหลังจากที่นางสาวพิษนรีนะครับหรือว่าเม พรีมายาได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวทางพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำเม พรีมายาและพวกรวมห้าคนนะครับโดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการสอบปากคำหลายประเด็นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นประเด็นด้านธุรกิจการได้มาซึ่งผลกำไรการออกแคมเปญในลักษณะชวนเชื่อรวมไปถึงประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหสอบสวนสอบปากคำกันใช้เวลาแบบว่า ครึ่งค่อนวันเลยก็ว่าได้แปด
ค่ะ
ชั่วโมงนะฮะหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อวานนี้เนี่ยใช้ไป แปด ชั่วโมง ซึ่งเมพรีมายาก็ยังให้การภาคเศษ
อืม
โดยระบุว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงนะครับ ซึ่งทางเมพรีมายาและก็พวกรวม ห้า คน ได้ยื่นขอประกันตัวในชั้นสอบสวนด้วยนะครับ ก่อนที่ทางพนักงานสอบสวนจะพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราว โดยให้วางเงินสด หนึ่งแสน บาท เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนั่นเองครับ นี่นะฮะก็เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้สื่อมวลชนก็รุมสัมภาษณ์หลายช่องเลยทีเดียวนะฮะเธอก็สวมหน้ากากอนามัยนี่นะครับระหว่างแถลงข่าวเคียงคู่กับทนายความนั่นเองครับอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าในวันนี้ก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งร่วมกันโพสต์ข้อความเชิญชวน จนเป็นเหตุให้ถูกออกหมายจับ ก็จะประสานเข้ามอบตัวรวม สี่ รายนะครับ ที่ตำรวจไซเบอร์หรือว่าบชสอทนั่นเอง ล่าสุดมีรายงานว่าในในส่วนของนางสาวมณีนุชเทียนสว่างอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี น้องสาวของนางสาวพิษนรี นั่นก็คือเมพรีมายานี่นะครับ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีนี้อีกราย ในความผิดเดียวกัน ก็ถูกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสตม.จับกุมตัวได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ
ของคืนวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ขณะเตรียมขึ้นเครื่องบินเดินทางไปที่เกาหลีใต้นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็รวบตัวได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับ ทีนี้อัปเดตล่าสุดอย่างที่บอกกันไปอีกหนึ่งคนสำคัญเลยนะฮะที่เรียกว่าเป็นต้นเรื่องหรือว่าจุดเริ่มต้นของดราม่าในครั้งนี้ นั่นก็คือนุ่มนิ่มหรือบางคนอาจจะเรียกว่านิ่มพรีมายานะครับ ซึ่งเป็นคนที่โพสต์รูปคู่กับรถหรู แล้วก็มีข้อความนะฮะประกอบการโพสต์รูปดังกล่าว ซึ่งข้อความที่ได้มีการโพสต์เนี่ยนุ่มนิ่มก็โพสต์บอกว่า สาม เดือนสร้างเงิน สิบห้า ล้านบาท เด็กบ้านนอกกำเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต พลิกชีวิตจากการขายของออนไลน์ จากการลงทุนเพียงแค่ หกพัน บาท นี่นะฮะโพสต์นี้น่าจะเป็นโพสต์เจ้าปัญหา ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้เจ้าหน้าที่ได้มีการนะฮะเข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้อย่างเข้มงวด ซึ่งตำรวจก็ได้มีการบุกรวบตัวนุ่มนิ่มพรีมายา หรือว่านางสาวรัชนันเมืองประเทศ ซึ่งเป็นลูกข่ายธุรกิจพรีมายานี้ โดยสามารถจับกลุ่มตัวได้ที่ภาคใต้นะครับ ซึ่งก็เป็นต้นเรื่องกับโพสต์ดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้ ขณะที่ล่าสุดนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ได้มีการนำตัวนุ่มนิ่มพรีมายา แล้วก็พวกรวมอีกประมาณ สี่ คน มาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือที่ตำรวจไซเบอร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเราจะรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งในช่วงข่าวเย็นนะครับ ตั้งแต่สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนั่นเอง
อืม
แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องที่ มีมีคนกล่าวโทษนะครับกล่าวโทษจริงๆเหตุเกิดเนี่ยเข้ามากล่าวโทษตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาปีที่แล้วละ ก่อนที่ผมจะมารับตำแหน่งนะครับ ก่อนที่ผมจะมารับตำแหน่งโดยมีการร้องทุกข์กล่าวโทษอยู่สองที่นะครับก็คือที่ปคบในเรื่องของการใช้สารในอาหารเสริมอันนั้นเป็นเรื่องที่ทางปคบทางสอบสวนกลางก็ส่งอัยการ อัยการก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของอัยการนะครับส่วนเรื่องนี้ทางทางผู้ร้องเองได้มาติดตามนะครับ ประกอบกับเรื่องนี้ทางนโยบายช่วงนี้เราจะเห็นการหลอกลวงเยอะ ทางนายกรัฐมนตรีเองทางผบตรเองก็ดีนะครับได้ให้หาทางสธเนี่ยหาวิธีการที่จับก่อนแตกอ่ะจับก่อนแตกลักษณะการหลอกลวงหลอกลงทุนที่มีลักษณะเกินความจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเราไม่เห็นคดีเนี้ยก็เลยให้นโยบายไป คดีนี้ก็เลยไปขุดค้นนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเก่าแล้วก็มีการมาติดตามแล้วมันก็เข้าข่ายที่ลักษณะว่าเอ้ยมันมันเป็นจริงไหมนะครับเป็นจริงไหมแล้วก็เราก็หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมจนสามารถขออนุมัติออกหมายจับได้เมื่อวันที่สิบสามมกราคมนะครับ จริงๆแล้วจริงๆแล้วเราเรายังไม่คิดจะมาแถลงข่าวเพื่อจับกลุ่มวันนี้นะครับจริงๆเราคิดจะประชุมวันนี้เพียงแต่ว่า เราออกหมายจับตั้งแต่สิบสามมกรามีญาติของคุณเมย์เขาเดินทางไปเจอตม.นะครับงั้นตม.มีหมายจับตม.ก็สกัดจับทำให้วันนี้เราต้อง operation ในการตรวจค้นจับกลุ่มอย่างเร่งด่วนนะครับ ไม่ใช่มีการเห็นในลงพอลงข่าวปุ๊บมีการบอกว่าตำรวจรู้เห็นเป็นใจให้เขาผู้ต้องหาหลบหนีอะไรเงี้ยเราสามารถให้ท่านรองวิวัฒน์เนี่ยกดดันจนเขามามอบตัวซะด้วยซ้ำนะครับมีการติดตามกด
เบื้องต้นคุณเมย์เขามีพฤติการยังไงอะคะทางคดี
ก็คือ ตุ้มนะคือลักษณะลักษณะการเชิญชวนในการลงทุนเนี่ยนะครับในการลงทุนเนี่ยก็คือลักษณะให้ลงทุนอย่างก็ลงทุน หกพัน สามเดือนนะครับสิบห้าล้านอย่างเงี้ยนะครับคืออย่างเงี้ยมันมันเหมือนเป็นการลงทุนอันนี้เราต้องตรวจพิสูจน์ต่อไปในซึ่งเราในการตรวจค้นเนี่ยเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมว่าอย่างเงี้ยมีการเกินจริงไหมนะครับมีการหลอกลงทุนไหมลักษณะการลงทุนไหมมีลูกค้าเป็นใครเพียงว่าณตอนนี้เองยังไม่มีผู้เสียหายที่จะมาร้องทุกข์กล่าวโทษแค่นั้นเองแต่มีคนกล่าวโทษไว้นะครับและการสืบพยานหลักฐานประกอบกับ ในกำไรที่เขารายงานในเรื่องของการเสียภาษีเองเนี่ยมันไม่ได้มี มูลค่าสูงขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้สอดคล้องขนาดนั้นนะครับ นะครับ ไอ้นี่อันนี้เราต้องตรวจสอบต่อไปเนาะ ก็คืออันนี้คือท่านรองวิวัฒน์เองก็ได้นำกำลังไปตรวจค้นเพื่อยึดพยานหลักฐานมาตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเรื่องเครื่องคอมพิวเตอร์เองในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเรื่องบัญชีอะไรก็ตามเดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบกับท่านรองวิวัฒน์ครับผมครับ
ครับในเรื่องของสทสองนะครับก็คือได้ออกหมายจับไว้สิบเอ็ดหมาย นะครับวันนี้ท่านผู้บัญชาการก็ประชุมแล้วก็มอบหมายแต่ละสทหนึ่งถึงห้านะครับดำเนินการจับกลุ่มเบื้องต้นเนี่ยจับได้สี่รายแล้วนะครับรวมถึงการมอบตัวในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ยังเหลือที่เหลือก็จะเร่งรัดภายในอาทิตย์นี้ครับซึ่งท่านผู้บัญชาการได้มีข้อสั่งการไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ นี่ไงก็เป็นนโยบายที่ว่าตอนนี้เราเราอยากจะในลักษณะการเชิงรุกนะครับทำงานเชิงรุกซึ่งรองวิวัฒน์ก็เสนอไว้ว่าจริงๆควรจับก่อนแตก จับก่อนที่จะมีความเสียหาย งั้นเป็นนโยบายของท่านผบตรซึ่งสั่งการในที่ประชุมด้วยนะครับ ตอนนี้เราแจ้งข้อหาแค่ตามพรบคอมพิวเตอร์ในการลงแจ้งข้อความอันเป็นเท็จนะครับ ซึ่งมีโทษห้าปีก็ปรับแสนหนึ่งเนาะ แล้วก็ส่วนหลักฐานอื่นเราจะตรวจสอบต่อไปเนาะ
ครับเบื้องต้นก็คือมีการโพสต์นะครับ ใน Facebook นะครับก็คือเป็นข้อความพูดง่ายๆคือตอนนี้ศาลได้ออกอนุมัติหมายจับแล้วนะครับพบว่าเป็นการกระทำความผิดนะครับก็คือตามมาตรา สิบสี่ ตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับก็คือต่างคนต่างโพสต์นะครับก็ก็รับโทษก็คือเหมือนมาตรา สิบสี่ ก็อย่างท่านผู้บัญชาการว่าครับ
อืม
ก็คือไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนนะครับหรือ ต่างกรรมต่างวาระก็คือต่างคนต่างทำ
ครับครับผมครับ ครับผมครับ
นะครับไม่ได้ว่าโพสต์ ด้วย Facebook อันเดียวกันนะครับไม่ใช่ร่วมกัน ต่างคนต่างทำก็ทางศาลก็
ครับ
รายงานการสืบสวนก็พบว่ารวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เห็นว่าเป็นความผิดจริงนะครับแล้วก็ศาลเลยอนุมัติหมายจับนะครับส่วนในเรื่องขั้นตอนก็เป็นการพิจารณาของชั้นศาลต่อไปครับ
ก็ตรวจสอบประกอบกับเส้นทางการเงินนะเนาะการเสียภาษีการการเสียภาษีแล้วกันเนาะการเสียภาษีอะไรเงิน เราก็เลยยื่นพลังหลักฐานต่อศาลนะครับศาลก็อนุมัติออกหมายจับให้นะครับ
แสดงว่าน่าเชื่อว่าเป็นจริงตามที่มีผู้ร้องเรียนมาถูกไหมคะ
จริงๆเราฟังอะเราฟังเราฟังโดยทั่วไปอะเนาะหกพันสามสามเอ้ยเท่าไหร่นะหกพันสามเดือนสิบห้าล้าน
เดือน
เราก็อยากรู้ว่ามันเราก็อยากรู้ว่ามันเป็นจริงอย่างนี้สักกี่รายเนาะเออเออเออ ในในในกลุ่มผู้ต้องหาสิบเอ็ดคนผมก็อยากรู้ว่าเขาได้มีสิบห้าล้านจริงๆไหมเออเอออย่างเงี้ย
ไหม
เบื้องต้นมีการสอบทั้งสี่คนแล้วหรือยังคะในเบื้องต้นเขาให้การยังไงบ้างคะ
เราเราได้ครับ ยังไม่ได้สอบเลยยังไม่ได้สอบเลยนะ
กำลังเดินทางมาบางทีอยู่ต่างจังหวัดกำลังขึ้นเครื่องบินมาขออยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
ครับกำลัง จาก สงขลามั่งจากศรีราชามั่งจากอะไรเดี๋ยวขอขอตรวจสอบพยานหลักฐานที่เราไปตรวจค้นแล้วก็ตรวจยึดมาเนาะแล้วก็
ก็ฝากนะครับก็คือกรณีที่โฆษณาเกินความเป็นจริงนะครับก็จะเข้าข่ายในเรื่อง ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับก็ทำอะไรก็ให้คิดก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในเรื่องการหลอกลวงแก๊งแก๊งมิจฉาชีพต่างๆนะครับโดยเฉพาะโฆษณาเกินความเป็นจริงนะครับทำให้ประชาชนตกหลงเป็นเหยื่อนะครับไม่ว่าหลายกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับข้อมูลของการรับแจ้งของศูนย์รับแจ้งของตรเนี่ยนะครับ การหลอกลงทุนเนี่ยการหลอกลงทุนเนี่ยมีเอ่อมีจำนวนมากอันดับอันดับสามของประเทศนะต่อต่อวันนะครับ งั้นวันหนึ่งก็มีสัก สามสี่ร้อย เคสนะเรื่องเรื่องการหลอกลงทุนงั้นอันนี้นโยบายของรัฐบาลเองนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็ดีนะครับก็อยากให้ให้ได้ได้สั่งการในที่ประชุมว่าให้พยายามดูว่า พวกที่ชวนชักชวนการลงทุนอย่างเงี้ยที่เกินความเป็นจริงและให้ตรวจสอบแล้วก็ให้ดำเนินการก่อนที่จะเกิดความเสียหายขึ้น งั้นเคสนี้ก็เลยเคสเคสหนึ่งที่ที่สนองนโยบายนะ ส่วนที่หนึ่งเองก็อยากแจ้งเตือนแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่ลงทุนนะอย่างเงี้ยคือคือเรา ถ้าโดยทั่วไปอ่ะเราเราก็ตระหนักได้อยู่แล้วดีแต่ว่าของคุณเมย์เนี่ยมันไม่มีการอัพราคาเหมือนเหมือนว่าพันหนึ่งได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ลักษณะการลงทุนอย่างเงี้ยก็คิดว่าถ้าลงทุนน้อยได้ผลประโยชน์มากๆก็ต้องพึงระมัดระวัง เพราะเราลงมากปุ๊บมันก็จะหายไปนะครับนั่นฝากเตือนประชาชนทั่วไปนะครับส่วนผู้ต้องหาเองตอนนี้คือเป็นการทำงานเชิงรุกของเจ้าที่ตำรวจนะครับว่าเราจะไปตรวจสอบในเรื่องของการหลอกลงทุนลักษณะเกินจริงอย่างเงี้ยว่ามีเพจไหนบ้าง ถ้ามีความผิดอย่างเงี้ยท่านรองวิวัฒน์พูดถ้าพรบคอมพิวเตอร์ก่อนเราก็จะดำเนินคดีเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ก่อน ส่วนการตรวจสอบหลักฐานถ้าได้มากน้อยแค่ไหนถ้ามากไปถึงการหลอกลงทุนเราก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม อย่างนั้นก็คือมันมีความผิดอยู่แล้วนะครับถ้าถ้าท่านไม่จริงใจนะและไม่มีการลงทุนจริงนะครับ และมีลักษณะเหมือนมันก็เหมือนแชร์ลูกโซ่เนาะถ้าลงทุนแค่นี้ได้เท่านู้นได้เท่านี้อะไรเงี้ย งั้นอยากฝากเตือนทั้งสองฝั่งนะครับครับผมครับ
เป็นถามนะคะว่าเนี้ยเป็นจากทางเจ้าหน้าที่ไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มี
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เพจของเจ้า
ครับ
ไม่ใช่
หน้าที่ใช่
ไม่มีใช่
ครับ
ไหมคะ
ครับ
เราสร้างขึ้นมาเองครับ
ใช่
อ๋อ
ผมผมเรียนอย่างนี้พอ
เป็น fake news ไหมคะ
พอเอ่อ
ขอตรวจสอบก่อนครับน่าจะ
เอ่อไม่ fake news ครับเพราะ
fake news
ว่า
fake news นั้น
พอมีการจับแล้วก็พอค้นแล้วไม่เจอตัว ก็เกิดกระแสว่าตำรวจปล่อยตัวไปหรือเปล่า ก็มีกระแสมีมีข่าวออกมาว่าอ้าวตำรวจให้รางวัลห้าแสนแต่จริงๆแล้วเราติดตามเนี่ยเพียงแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยปิดมือถือเราไม่สามารถแต่ท่านรองวิวัฒน์ก็ส่งชุดติดตามไล่ล่าตลอดก็มีการติดต่อคงไปพบทนายแล้วก็พามามอบตัวนะครับ